สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับทุกครั้งที่ฟิลมารีวิวฟิลจะมาพร้อมกับรถสวยสภาพดีราคาถูกและที่สำคัญผ่อนถูกด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับฟิลก็มาพร้อมกับรถสวยสภาพดีคันนี้ที่มาพร้อมเลยนะครับวันนี้อยู่กับ MITSUBISHI MIRAGE นะครับเครื่องยนต์ 1.2 GLX ปี 2019 ซึ่งบอกเลยนะครับสภาพสวยสภาพใหม่มากๆเลยไม่แค่ 30,000 กิโลเท่านั้นเอง สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับทุกครั้งที่ฟิลมารีวิวฟิลจะมาพร้อมกับรถสวยสภาพดีราคาถูกและที่สำคัญผ่อนถูกด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับฟิลก็มาพร้อมกับรถสวยสภาพดีคันนี้ที่มาพร้อมเลยนะครับวันนี้อยู่กับ MITSUBISHI MIRAGE นะครับเครื่องยนต์ 1.2 GLX ปี 2019 ซึ่งบอกเลยนะครับสภาพสวยสภาพใหม่มากๆเลยไม่แค่ 30,000 กิโลเท่านั้นเองวันนี้นะครับฟิวจะพาคุณผู้ชมมาพบและสัมผัสกับ MITSUBISHI MIRAGE กันเลยนะครับมาดูที่ด้านนอกของตัวรถนะครับกับรถคันนี้นะครับเครื่องยนต์ 1.2 GLX บอกเลยนะครับใครที่กำลังมองหารถสภาพสวยราคาถูกผ่อนถูกนะครับคันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับโดยเฉพาะคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่กำลังมองหารถนะครับขนาดเล็กไว้จับจ่ายใช้สอยไปตลาดนะครับผมหรือว่าจะไปส่งน้องๆหนูๆที่โรงเรียนนะครับคันนี้ถือว่าตอบโจทย์แล้วแหละนะครับช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นต้อนรับหน้าร้อนด้วยนะครับดาวน้อยผ่อนสบายกับมิราจคันนี้นะครับสวยสภาพเดิมจริงๆนะครับผมด้านนอกของตัวรถนะครับสภาพยังคงเดิมสภาพดีมากๆเลยนะครับรุ่นนี้นะครับผมมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านนอกของตัวรถนะครับผมถือได้เลยว่าสภาพ ค่อนข้างดีนะครับผม เกือบ 100% เลยนะครับ มาดูที่ ด้านในของตัวรถกันก่อนเลยนะครับหลังจากที่ฟิวให้ดูภายนอกของตัวรถแล้วนะครับด้านนอกของตัวรถฟิวบอกไว้เลยนะครับว่า รถคันนี้นะครับรอยขีดข่วนน้อยมากๆนะครับแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับก่อนหน้านี้มีรอยสะเก็ดหิน แต่ว่าทางบริษัททางมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมมีการเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับรับรองไม่ผิดหวังเลยกับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าใครที่กำลังมองหารถเล็ก ECO CAR นะครับผมก็ถือว่าคันนี้ตอบโจทย์ มาดูที่ตัวไมล์ของรถคันนี้นะครับถือว่าใช้งานน้อยจริงๆ เลขไมล์เพียงแค่ 30,000 นะครับผม 595 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ 30,595 กิโลเมตร ถือว่าใช้งานน้อยนะฮะ ใครที่ อยากได้รถสวยๆ สภาพดีๆ ออปชันเยอะๆ Mirage ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่ ต้องการความประหยัด เน้นการใช้งานการตอบโจทย์นะครับ เอามาดูที่ฟังก์ชันแล้วก็ออปชันต่างๆของตัวรถกันก่อนเลยนะครับ ตัวนะครับผมรถยนต์คันนี้นะครับมาพร้อมกับจอนะครับผมมีจอมาพร้อมด้วยนะครับผมนี่นะครับถือว่าสวยเลยนะครับผม คันนี้นะครับผมมีจอมาให้แล้วนะครับ สามารถนะครับเชื่อมต่อในส่วนของ บลูทูธได้ด้วยนะครับ ใส่ CD ได้เช่นกันนะครับผมนะฮะ AUX ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะฟังวิทยุนะครับผมก็ได้หมดเช่นกันนะครับ สามารถปรับระดับที่พวงมาลัยได้นะครับผมนี่ปรับ volume ที่พวงมาลัยได้นะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับนี่นะฮะในส่วนของตัวแอร์เป็นยังไงบ้างนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะครับผมเครื่องยนต์ดีมากๆช่วงล่างแน่นจริงๆนะครับถือว่าสภาพสวยสภาพเดิมนะครับนี่โลโก้ Mitsubishi Motors เข้ามาแล้วนะครับนี่ ฟังวิทยุ FM AM ได้หมดเลยนะครับ ตัวแอร์เป็นแบบแอร์แบบอนาล็อกนะครับ เป็นแอร์อนาล็อกสามารถปรับระดับได้นะครับผมนี่ถือว่าฉ่ำเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผม ปรับ volume ที่ปุ่มก็ได้เหมือนกันนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยเช่นกันนะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะฟังเพลงจาก YouTube นะฮะเชื่อมต่อเข้าไปในหน้าจอนี้กับสมาร์ทโฟนของเรา คันนี้ก็ถือว่าเชื่อมต่อได้ง่ายมากๆเลยนะครับออปชั่นราคาถูกราคาประหยัดนะครับ แต่ว่าให้ของมาจัดเต็มเลยทีเดียวลืมบอกราคานะครับ ดูมานานละบางคนอ้าวบอกราคาหน่อย ราคาคันนี้เพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับ 299,000 บาท ถือว่าคุ้มมากๆ รถแค่ปีเดียวไม่30,000 โล ใช้ยังไงซื้อยังไงก็คุ้มนะครับ ในส่วนของตัวฟิลเองนะครับ ดูแลเรื่องของรถยนต์มือ2ฟิลก็ยังใช้มือ 2 รถทุกวันนี้สภาพสวยสภาพดีจริงๆ ซื้อกับฟิลไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเอามาดูที่เมื่อกี้นะครับ พาดูที่ในส่วนของแอร์ไปแล้ว มาดูที่เกียร์นะครับ เกียร์ของคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับผมซึ่ง เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ ถัดลงมานิดนึงนะครับ จะมีที่วางแก้วน้ำถือว่ากว้างขวางเลยนะฮะไม่แบบไม่ติดกับเกียร์นะ ถือว่า เวลาดึงแก้วน้ำดื่มเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าสะดวกสบายเลยทีเดียวละนะครับผมถัดมานิดนึงนะครับผมตรงนี้ก็จะมีนะครับผมช่อง power outlet นะครับผมมาให้ด้วยนะฮะนี่นะครับผม1ช่องวางของวางเหรียญวางอะไรได้หมดเลยนะ ตรงนี้นะครับผม ด้านหลังนะครับผมข้างคนขับเนี่ยยังมี ที่วางแก้วน้ำให้อีกด้วยนะครับอีก1ช่องนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์นะอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะไม่เป็นไรนะครับตัวแอร์นะครับผมนี่สามารถปรับได้นะครับผมแอร์เย็นฉ่ำเลยทีเดียวคันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมมาดูที่ ด้านข้างของตัวรถนะครับตัวนี้เป็นปรับ <coughs> ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับกระจกก็ปรับไฟฟ้านะเวลาที่เราดับรถนะครับมันก็จะพับปิดแบบไฟฟ้าเลยนะครับเวลา เปิดกุญแจนะครับกระจกก็จะเปิดเข้ามาแบบทำงานพร้อมเลยนะครับ ด้านหลังของตัวรถถือว่าสวยเลยแหละนะครับคันนี้นะครับไม่แค่ 30,000 โลรถคันนี้ จดทะเบียนเมื่อปี มกรา62นะครับตัวนี้ก็64เนาะ6ตีไป2ปีนะครับผม62 63นะครับผม64นะครับรถ2ปีไม่ 30,000 โลถือว่าคุ้มนะฮะด้านหลังถือว่ากว้างเลยแหละนะครับผมแล้วมาดูต่อที่ห้องเก็บสัมภาระของคันนี้นะครับผม สำหรับห้องเก็บสัมภาระคันนี้ก็ถือว่า ก็กว้างในระดับหนึ่งสามารถวางข้าวของได้ค่อนข้างเยอะตอบโจทย์วัยทำงานนะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านหลายๆท่านที่กำลังมองหารถขนาดเล็กราคาประหยัดคันนี้บอกเลยนะครับราคา299นะครับ 299,000 บาท เครดิตดีสามารถจัดเต็มและฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนถูกนะครับ 4,800 เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นที่ 4,800 นะขึ้นอยู่กับประวัติเครดิตของลูกค้าด้วย เวลาสำหรับในการจะพับเบาะนะครับผมหรือว่าซื้อของมาเยอะแหละนะครับตัวนี้พับแบบ 60-40 นะฮะก็สามารถพับเข้าไปได้นะครับตัวนี้อาจจะไม่แฟลตมากแต่ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยแหละนะครับสำหรับมิราจคันนี้เนาะนะครับพับได้แบบ 60-40 นะครับผมก็ถือว่ากว้างเลยถ้าไม่อยากใส่ที่บังสายตาก็สามารถถอดออกได้นะครับตัวนี้สามารถ วางของได้ด้วยเช่นกันนะครับใส่ของก็ถือว่ากว้างเลยแหละนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมราคาเพียงแค่ 299,000 บาทถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับตัวฟิลเองแล้วเนี่ยถือว่าชอบนะครับผมเป็นคนที่ชอบ เรื่องของความประหยัด นะครับเป็นคนที่ชอบเรื่องของความประหยัดอะไรที่สามารถ save ได้เราก็ save ถือว่าคันนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับตัวฟิลถือว่าชอบเลยแหละนะครับผมถ้าไม่สวยจริงไม่ดีจริงมงคลคาร์เซ็นเตอร์ไม่นำมาขายฟิลก็จะไม่เอามารีวิวเด็ดขาดนะครับผมฉะนั้นแล้วรถทุกคันที่นี่ไว้วางใจได้เลยรถสวยสภาพดีการันตีนะครับผมไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำนะครับไม่เคยจมน้ำมาแต่อย่างใดเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมมาดูที่ห้องเครื่องถือว่าสภาพสวยเดิมนะครับสภาพสวยเดิมเลยแหละนะครับห้องเครื่องนะครับผมเม็ดอาร์คนะครับคันหน้าเดิมๆเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับผมคันนี้สำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับเบนซิน3สูบ 1,193 ซีซี 78 แรงม้านะครับผมตัวเบาะเป็นเบาะผ้าเนาะประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ประหยัดน้ำมันได้ถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนี่แหละสำหรับที่ฟิลชอบเลยนะครับแล้วก็สามารถรองรับในส่วนของน้ำมัน E20 อีกด้วยนะครับผมคันนี้ไมล์ 30,500 กว่าโลนะครับถือว่าน้อยจริงๆใช้งานน้อยจริงๆคุ้มมากๆเลยนะครับผม มานะครับผมใครที่สนใจนะครับผมรีบโทรหาฟิลได้เลยเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนะครับ 0992029994 0992029994 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ add ไลน์มาคุยกันอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมวิดีโอเพิ่มเติมฟิลจัดเต็มจัดให้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคันนี้ราคาเพียงแค่ 299,000 บาทนะครับ 299,000 บาทเท่านั้นลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีเริ่มต้นจากไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับทุกอาชีพสามารถออกรถได้เลยนะครับแม้แต่กรณีรับเงินสดไม่มีสลิปเงินเดือนก็สามารถออกได้ทักมาคุยกันเลยฟิลสามารถช่วยได้ทุกเคสนะครับจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะฮะโอเควันนี้นะครับต้องขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับฝากไว้ด้วยรถสวยๆแบบนี้หน้าร้อนแบบนี้คุณผู้หญิงอย่ารอช้านะครับอยากได้รถเล็กๆสักคันหนึ่งขับแทนมอเตอร์ไซค์ไม่ร้อนแดดนะครับ <laughs> ไม่ผิวเสียอย่างแน่นอนและราคาผ่อนถูกใกล้เคียงกับมอเตอร์ไซค์คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ